สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะ เริ่มนะคะ renovate บ้านค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทาสีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะทาไปนะคะ ทั้งภายนอกภายในค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทานะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่างกำลังจะ ต่อเติมประตูนะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะคะ ว่าเขา ทำอะไรถึงไหนแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะก็จะติดตั้งประตูที่เป็นประตู เชื่อมระหว่างทางเดินนะคะ ก็ติดตั้งไปแล้ว 2 บานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเขากำลังจะติดตั้งบานที่อยู่ตรงห้องครัวนะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึงเพราะว่านั้นต้องตัดกระเบื้องข้างล่างนะคะ เพราะ ตอนที่เราปูกระเบื้องเราไม่ได้เผื่อตรงที่เราจะติด ตั้งประตูบานเลื่อนนะคะ ฉะนั้นเขาต้องตัดพื้นนะคะ แล้วตัดข้างบนนะคะ ก็หลังจากตัดแล้วนะคะ ก็จะใส่ตรงประตูนะคะ อันนั้นไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขากำลังตัดพื้นที่เป็นพื้น ขอบคุณค่ะ <laughs> ตอนนี้เขากำลังตัดพื้นนะคะ แล้วตอนนี้ สั่งพวกปูนอะไรมาเพิ่ม แล้วก็อิฐมวลเบามาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าบ้านกันก่อน อันนี้ค่ะจะเป็นหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ คนอยู่เยอะแล้วก็แถวนี้ก็จะมีพวก เป็น อะไรนะ เป็นบริษัทอะค่ะ บริษัทแล้วก็เป็นโฮมออฟฟิศเยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ตรงหัวมุมนะคะ เดี๋ยวเราทาสีนะคะ อันนี้ค่ะ ทาสีตรงนี้นะคะ ชั้น2ชั้น3ชั้น4นะคะ ทาไปถึงจนถึงสุดนะคะ ทั้ง3ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเขาทากัน อะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้คือติดตั้งประตูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา อันนี้ค่ะก็จะเป็นทรายที่สั่งมาแล้วนะคะ ทรายกับปูนสั่งมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ จะเป็นอิฐก่อมวลเบานะคะปูนจิงโจ้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตรงนี้ <laughs> อันนี้เขาก็จะมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นบาน ที่เราจะไปติดตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นโค้งนะคะ ก็จะ เพิ่งกรีดกระเบื้องไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาปูนตรงที่เรา กระเบื้องตอนแรกอะค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ซองอันนี้นะ ลงไป ค่ะตอนนี้เราต้องใส่ลงไปในนั้นนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็ มันจะนูนขึ้นมาแล้วก็มันจะไม่เรียบ กับ พื้นนะคะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะ พื้นให้ลงไปแล้วก็เอาตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เขากำลังเจาะอยู่ อันนี้นะคะก็จะเป็นบานที่ทำไปเมื่อวานก็ ติดตั้ง ประตูนะคะไปเรียบร้อยอันนี้ก็จะต่อเป็นอิฐมวลเบานะคะแล้วก็ใช้ปูน ที่ใช้สำหรับอิฐมวลเบานะคะใส่นะคะนี่ก็สวยงาม เพราะว่าเราต้องการทำประตูปิดเพื่อเวลาเราเปิดแอร์นะคะจะได้แอร์จะได้ไม่ออกไปแล้วก็การเป็นสัดส่วนนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ตอนนี้เราเปิดแมสได้แล้ว <laughs> โอเค เราขึ้นมาดูข้างบนนะคะ อันนี้เมื่อวานนะคะเมื่อวานเราทำไปแล้ว ตรงนี้นะคะ ก็มาดูงานอีกรอบนะคะก็สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเขาก็จะ ฉาบด้วยปูนฉาบนะคะ ปูนฉาบสำหรับอิฐมวลเบานะคะใช้ปูนลูกดิ่งนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังสั่งของมา ถ้าสั่งเสร็จแล้วถ้าเขามาส่งนะคะเดี๋ยว เราโชว์ให้ดูอีกรอบนึง โอเคค่ะเดี๋ยวเราเปิดบ้านก่อนนะคะ อันนี้มี4ชั้นค่ะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้ค่ะที่ติดตั้งไปเมื่อวานนะคะเมื่อวานใช้เวลาน่าจะจริงๆก็ประมาณครึ่งวันนะคะแต่เมื่อวานเราของ ก็เลยทำได้แค่2 วัน <laughs> นี่นะคะ ก็เขาก็ ติดประตูตรงนี้ให้นะคะ พอเรียบร้อยค่ะ หลังจากต่อเติมและซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยก็จะขัดแล้วก็โป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทาสีนะคะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานก็จะมี อันนี้ก็จะซีลนะคะ ซีลไอตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ซิลิโคนค่ะ ซิลิโคนนี่สามารถทาสีทับได้นะคะมันจะมีซิลิโคนสองแบบแบบหนึ่งที่เป็นแบบที่มันเป็นแบบใสอะค่ะอันนั้นก็ มันจะทาสีทับไม่ได้นะคะแต่อันนี้ทาสีทับได้มันก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะ ก็ดีกว่านะคะแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะแล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะคะแล้วก็มือลูดกับชูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานติดไฟ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกก็อาจจะจำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกก็จะไม่ได้มีประตูนะคะ แล้วก็จะมีตรงมือจับตรงนี้ค่ะ มันก็จะยืดออกมานะคะ มารับกับตรงนี้ค่ะ มือจับมันก็จะยาวยืดแบบนี้มาค่ะ มารับกับตรงนี้ แล้วก็ตัดมันออกนะคะ แล้วก็ใส่ประตูเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการปิดให้มัน ให้เป็นห้องเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นโล่งมากนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเปิดออกไปนะคะ ข้างหลังนี้เปิดออกไปได้เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นห้องน้ำแต่ว่าเราไม่เอาห้องน้ำแล้วนะคะ ห้องน้ำมีชั้นละห้องชั้นละหลายห้องนะคะ เราตัดไปก็เหลือ3ห้องพอนะคะ เพราะว่ามัน4ชั้นเขาจะทำชั้นละห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงข้างนอกค่ะ อันนี้ลมพัดเย็นมากเห็นไหมว่าลมพัดแบบเย็นเลยอะ เย็นสุดๆเลยอะ อันเนี้ย นี่ อยู่หลังคลอง อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้นี่เอาออกหมดนะคะ เพราะว่าต้องทาสีด้านหลังนะคะ เราจะทาสีนะคะ ทั้งข้างนอกนะคะ ข้างนอก3ด้าน เพราะว่านี้เป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ3ด้าน ด้านหน้าสุด ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะ ด้านหลังที่อยู่หลังตรงนี้ค่ะ เราก็จะทาสีนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ด้านหน้าเราไปแล้วข้างหน้านั้นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทาเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงกันสาดตรงนี้เราทาเป็นสีเทาฟ้านะคะ ก็จะให้อารมณ์โมเดิร์นนะคะ ก็ดูไม่เบื่อค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขยะไปทิ้งตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็จะเทถมนะคะ เทถมเป็นสวนค่ะ ถ้าบ้านอัปเดตอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ไม่ใช่ถ้าบ้านใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีนึง แต่เราจะพยายามอัปเดตทุกวันนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นทั้งข้างหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเคลียร์ต้นไม้แถวๆข้างหลังนี้ออกหมดนะคะ เพราะว่าต้นไม้นี่โตเร็วมาก เพราะว่าอยู่ริมคลองค่ะ เพราะว่าคลองนี้ก็ อยู่ข้างหลังก็เย็นอยู่นะคะ ลมพัดเย็นมากเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ้านคนก็จะเป็นบ้าน2ชั้นชั้นเดียวค่ะ ชั้นเดียว2ชั้นฝั่งนู้นก็จะเป็นคอนโดนะคะ เราจะอยู่ท่ามกลางนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆนะคะ แบบนี้นะคะ ในกรุงเทพจะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ นอกจากบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็นะคะทำเลดีมากๆด้วย แถวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นคอนโดเพราะว่าที่ดินมันแพง ก็มีแต่บ้านหลังนี้ค่ะ <laughs> ที่เราก็มันจะทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาโชว์ความสวยกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอก ไปดูช่างก่อนนะคะว่าเขาตัดถึงไหนแล้ว เดี๋ยวอันนี้กั้นก่อน เดี๋ยวเรากั้น ไม่ให้ลมเข้ามา อ๋อมีคนโทรมา เดี๋ยวมีคนโทรมานะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวไลฟ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเรา นี่ค่ะจะเป็นประตูที่เราเพิ่งทำไปเมื่อวานนะคะสรุปเมื่อวานทำไป2บานบานเชื่อมตรงนู้นนะคะแล้วก็บานเชื่อมตรงนี้ค่ะแล้วก็ประตูที่เอาออกไปห้องครัวนะคะที่เขากำลังตัดพื้นอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นอะไรยังไงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะถ้าสนใจนะคะ คอนโดนะคะที่อยู่ละแวกนี้นะคะราคาไม่ถึง1ล้านราคาเพียง500,000 กว่าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของได้ซื้อเงินสดหรือว่ากู้ก็ได้เดี๋ยวเรายื่นเอกสารให้นะคะสนใจก็โทรเบอร์ 0909897810 นะคะ ก็ในกรุงเทพค่ะเราจะขายมีแต่คอนโดนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เรายังไม่ขายนะคะ เราก็จะขายอีกทีนึง จะขายที่เป็นบ้านนะคะมือสองก็จะอยู่ตรงจันทบุรีนะคะแล้วก็ตรงปทุมธานีแล้วก็ตรงภูเก็ตค่ะถ้าเราไปภูเก็ตเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์อีกทีนะคะแต่ว่าตรงภูเก็ตมีบ้านตรงไหนนะคะที่ยังมีว่างที่สำหรับการขายนะคะเดี๋ยวเราไปไลฟ์อีกทีนะคะโอเคค่ะถ้าสนใจนะคะคอนโดประมาณ 500,000 นะคะอยู่แถวสุขุมวิท 93 เพิ่งมี 52 นะคะหรือว่าตรงแถวเมกาบางนานะคะก็โทรมาด่วนๆเบอร์ 0909897810 นะคะเราเป็นเจ้าของห้องนะคะแล้วก็รีโนเวทห้องให้ลูกค้านะคะแบบนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ